ปากน้ำปาน
น้ำปราณบุรีตอนเช้าอุ๊ยมาเดินตลาดมาเจอร้าน
<laughs>
ข้าวเกรียบงาข้าวเกรียบอ่อน
ค่ะ
เจ๊อะไรคะเนี่ย
นกค่ะเจ้า
เจ๊นกเหรอคะ
ค่ะ
ร้านอยู่ตรงไหนคะ
อยู่หน้าสมาคมเนี่ยค่ะตรงหน้าสมาคม
สมาคมอะไรคะ
สมาคมประมงปานค่ะเออค่ะ
เมืองปราณอะไรเนี่ยเหรออ๋อขายอะไรคะ
ข้าวเกรียบอ่อนค่ะข้าวเกรียบงาสด
เหรอคะ ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนี่คือ
ของโบราณนะคะ
ข้าวเกรียบอ่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะข้าวเกรียบอ่อนจะมีไส
แบบนี้เลยขายไงคะเนี่ย
้ แผ่นละ5 บาทค่ะกล่องละ 20 ค่ะ
แผ่นละ 5 บาทกล่องละ 20นี่แผ่นละ5 บาทอันนี้กล่องละ20
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นข้าวเกรียบงามีสองอย่างเหรอคะ
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ
อันนี้อะไรคะ
ข้าวเกรียบงาสดค่ะ
อ๋อนั่นก็เก็บงาสดนะครับทำกันสดๆใหม่ๆตรงนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
นี่ดูสิ น่ากินมากเลยอ่ะ ใส่งาเยอะนะ
ได้ค่ะแล้วเนี่ยเราตากแห้งเนี่ยตากแห้งแล้วมันก็จะไปเป็นแผ่นแผ่นแบบนั้นแล้วเราก็มาย่างใช่มาย่างได้มีหลัง
อ๋อตักแห้งไปเลย เป็นแบบกรอบๆอีก อ๋อแบบอันนี้แบบสดนะคะ
ค่ะ
อันนี้อะไรคะ
อันนี้ข้าวเกรียบอ่อนค่ะ
ข้าวอ่อนก็เหมือนกับก็ขนมปากหม้อเนาะโอ้
ค่ะ มีไส้ใช่ค่ะ
อันนี้แผ่นละ5 บาท
ใช่ค่ะ
วิธีทำยากไหมคะ
ก็เหมือนขั้นตอนไรขั้นตอนนะ <laughs> เราทำขูดมะพร้าวเองอะไรเองอะค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ขายแค่แผ่นละ5 บาทกล่องเล็ก
กล่องนี้มีสี่แผ่น
สี่แผ่น20 บาท
สี่แผ่น 20 บาทค่ะ
ไม่แพงนะ ขายตอนเช้ากี่โมงถึงกี่โมงคะ
ค่ะค่ะช่วงเช้า ก็เวลาหมดก็หมดกันเลยค่ะ ทำขายหมดไปรอบเดียวค่ะ
อ๋อปกติเราก็จะทำแบบว่าแบบแห้งแบบนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือ
แห้ง นั่นแหละ
เอามาตาก
เอามาตากค่ะ
อันนี้คือเอาถ้าจะกินเอาไปทำยังไงคะ
นั่นแหละ กินได้เลยค่ะแบบนั้นก็กินได้แล้ว
กินได้เลย
จ้ะแล้วหรือยังย่างก็ได้ค่ะมันมี
อ๋อเป็นแบบอย่างย่างอย่างนี้แล้วก็เอาไปย่างแบบนี้ได้นะคะกรอบๆนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะค่ะ
ลูกค้าหนาแน่นเนอะ
ค่ะ
ขายทุกที่เนี่ยถือว่าฮอตฮิตมากเลยอ่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ไม่ต้องเอาไม่ต้องปอก
เอาปนเอาไม่ปนอ่ะค่ะได้ค่ะได้
เอาใส่นี่ไปเลย
อ่ะแม่ใส่ถุง
แสดงว่าอร่อยจริงนะเนี่ยลูกค้าขาประจำเยอะเลย
มัน
เชิญชวนมากินหน่อยสิคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
มาจะมาที่ร้านที่ไหนยังไงร้านไหนได้
ค่ะอยู่ปากน้ำปานค่ะ
จากน้ำตาล
ค่ะ
ข้าวเกรียบอ่อน
ค่ะเกิน
ข้าวเกรียบงา
ค่ะ
น่ากินมากเลยค่ะ
ค่ะ
อาหารไปยิ้มกับกล้องเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม แป้งนุ่มมากเลยอ่ะ งาสดนะคะแผ่นละ5 บาทใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ร้อนๆเลยเนี่ยเสิร์ฟออกมาจากเตา
ร้อนร้อน น้องเอาอะไรคะ ข้าวเกรียบหงาใช่ไหมคะกล่องหนึ่ง
อร่อยอันนี้ไม่หวานมาก
ค่ะ
ตอนแรกๆไม่เท่าไหร่
อันนี้แนะนำเลยอ่ะอร่อย
อ่ะน้องเลย